มันมาจากไหนไม่รู้อะ
อะไร
เนี่ยตัวเนี่ย
ภารกิจวันนี้ก็คือตามหาเบอร์รี่ ใช่แล้วไอคิว คือการตามหาเบอร์รี่ เลาะๆไปเรื่อยๆเผื่อจะเจอป่าที่มีเบอร์รี่อยู่ ให้วัวมันกินเห็ดวัวมันจะกลายเป็นวัวแดงไหม
ตัวแดง
ไอไบโอมไม้ขาวเนี่ยทำไมมันเยอะจังเลย เดินมาไกลแล้วนะยังไม่หมดอีก
อะไร
ตอนนี้เดินอุ้ย อาฮ่ามีที่นอนแล้วล่ะ หมู่บ้าน NPC วิลเลจเจอร์ใช่อ่ะ ไปละ พุ่งเข้าก่อนเผื่อเจอเบอร์รี่ ดีจังเลย จะได้นอนตรงนี้ไปเลย
โอโล
โอเคนอนเร็ว กลับมาบ้านแล้วไปนอนซะ
นอนละ
เร็วๆสิคิว นอนแล้วบอกด้วยตอนนี้ไล่ล่าซอมบี้อยู่
เดี๋ยวโลนอนแล้วเนี่ย
แล้วคิวล่ะ
คิดว่านอนแล้วเนี่ย
โอเคดี
โอโลกล่องมีเพชรด้วย
กล่องอะไรอ่ะ
รางเหมืองอ่ะเป็นเหมือง
อ๋อ น่าดี อโดบี้ไม้ กลางทะเลทราย
มา นะ เออทรายมีหญ้า อ๋อ
ย่าเลย
ไม่เห็น จริงเหรอ
เหลี่ยม
เอาโหลมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่สักที่หนึ่งของมุมโลก โอเคนอนเร็ว มืดแล้ว
ก็
เดี๋ยวมันจะมีอะไรเขียวๆมา ตามหา เบอร์รี่ไม่เจอสักที
นอนแล้วเนี่ย
คิว
คิวหายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยคิวยังไม่มาเลยโล นอนแล้วเนี่ย
อยู่ไหน
เอาถึงแล้ว
ล็อกไปเหมือนเดิมดีไหม ไอไบโอมป่านี่มันติดอยู่กับไบโอมอะไรมากเลยคิว ภูเขาเหรอ โอ้โห โคตรเรียบเลยแถวนี้ มีเหรอ ภูเขานะ เบอร์หรือว่าเบอร์รี่ เดี๋ยวลองกลับดู กล้า
ไปชาร์จ
ขีด มันก็ไม่ได้เดินทางไกลอะไรขนาดนั้นนะแถวนี้ โอ้โห ล่อง ข้าม
ได้ หมวกกูป้องกันไฟ โปรเจคทิลโปรเทคชั่นอะไรไม่รู้สาม
เจอป่าไผ่แล้ว ไม่มีเบอร์รี่ ก็เปล่าไปเถอะ
ผมยางโล
แป๊บนึงใกล้แล้ว
หลงไปไหนเนี่ย
แป๊บนึง ปลูกไผ่ก่อน มีไผ่เต็มเลย อ๋อ อ้อย มันไม่ใช่ไผ่หรอกคิว อย่าคิดมาก ลืมๆไปเถอะ ดูซิว่าอ้อยมันจะ เดี๋ยว
เป็น
อย่ารีบ แป๊บนึงนะ โอเคพอใจแล้ว
นอน
อืม ไปไหนคิวไปด้วย
หลงมึงจะออกไปไหนอีกละ
ไม่รู้สิ คิดว่าจะเจอเบอร์รี่ไหม มีป่าแต่ไม่เจอเบอร์รี่ เจอวัวแต่ไม่เจอเบอร์รี่ ต้องการเบอร์รี่ ไม่เจอเบอร์รี่เลย เข้าไปในป่าเพื่อจะเจอเบอร์รี่ แต่เจอแต่วัว วัวแล้ววัว ไม่เจอเบอร์รี่ อีคิวเจอเบอร์รี่ไหม เจอถ้ำด้วย แต่ไม่เจอเบอร์รี่ งั้นก็เดินลึกไปเรื่อยๆ มาสุดแล้วเหรอ แต่ภูเขาเหรอ ใช่ มีแค่ภูเขา
2,000 years later.
จะกลับก่อนดีไหม หรือว่าจะเลี้ยงด็อกโก้ดี ไม่มีอะไรเลย มีแต่หิมะ พื้นก็กลายเป็นน้ำแข็ง อีกไกลแค่ไหน อีคิวเจอที่ไม่มีหิมะแล้วใช่ไหม
ตาย
เจอเบอร์รี่ไหม มีอย่างเดียวที่ต้องการก็คือเบอร์รี่ เจอแต่ป่า ไม่ มันไม่ใช่ป่า เจอแต่หิมะ เย่ กลับ โอ้โห มืดแล้ว เดินมาไกลอยู่นะเนี่ย คิวกลับถึงบ้านยังเนี่ย แป๊บนึงใกล้ถึงแล้ว กำลังเดินไปรอก่อน ไม่ใช่เดินวิ่งกระโดดมาแล้ว กลับมาแล้ว นอน จะได้เลี้ยงจิ้งจอกแล้วเหรอ แป๊บนึงได้ของเล่นใหม่มา เผื่อจะได้ใช้ ที่ปรุงยา
โหลดทำทางยังไงกูลืม
ฮะ
ทำทางอ่ะ ทางที่มันเอาไว้ตีบวก
ต้องใช้เหล็กใช่ไหม
ทำไงต่อ
ไหนลองหน่อย ไม่รู้ทำไม่เป็น
อืม
มันต้องใช้หินไหม ไม่รู้
iron block สามอัน
อ๋อ
โลมึงทำ iron block
เอาโคมา ไอรอนบล็อกเหรอ มีไหม ทำสิ
โล่ iron block นะ
ไหนลองใช้รางรถเลื่อนหน่อย
เออเดี๋ยวกูส่งรถไปให้แป๊บนึง <laughs> มันไปไม่ถึง กูต้องไปเอารางเพิ่มมัน
ต้องการ อะไรอีกไหม คิวคุกกี้มันคุ้มกว่าเหรอ โอเคเก็บเมล็ดคุกกี้
เบอร์รี่ออกเลยละ
เหรอ เก็บแล้วก็ปลูก ต่อเลย เราจะเป็นเกษตรกรกัน ไม่อดตายแน่รอบนี้ เสบียงเต็ม ขอกล่องเก็บคุกกี้หน่อย มีที่เก็บไว้พื้นที่เต็ม โอเค กล่องคุกกี้เต็มเลย แล้วก็ไปด้วย คุกกี้ ต่อไป นี่คุกกี้ เยอะมากๆเลยไม่ตายแน่นอน
โล
โดนระเบิดรอบ
โลแบตเตอร์
พัง ฮะอะไร
นั่นน่ะ มันมาจากไหนไม่รู้อะ
อะไร
เนี่ยตัวเนี้ย
อะไรอ่ะ เบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่ ไปไหนไอ้คิว เบอร์รี่
โลส่งรถมาทีดิไม่อยากกลับ
บอกเลยว่ารถมันจะไปอย่างรวดเร็ว เจอเพชรเหรอ
ถึงแล้วส่งรถกลับ
ว่า ได้เหล็กละ อุ้ยเพชรมีแค่25อุ้ยตกใจหมดเลย ไหนได้อะไร เนี่ย ขุด3
เร็วสัก
ก็ยังดีอยู่ ก็ดีอยู่แหละ มันก็ดี ได้เบอร์รี่อีกแล้ว ไปหาหมาจิ้งจอกดีกว่า ไอตัวนั้นมันหายไปไหนแล้ว ต้องขังไว้แล้วแหละ
อืมขังเรื่องแต่แรก
ก็มันหนีอ่ะ วิ่ง เฮ้ย เจอสปาวว้าว
สปาวอะไร
อะไรสักอย่างนั่นแหละมองไม่ทัน
เฮ้ยกูขอไปดูหน่อย